สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ หกห้าสาม ของเรา วันนี้เราจะมาสุ่มเสี่ยงอีกหนึ่งครั้ง นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบ กับ โซนิก UR ของเราหมอมียัง ไม่มีเริ่มต้นจากศูนย์ <laughs> โซนิก UR นี่หมอมีจักก่อนไว้เอาอย่าไปหยอง ลอยซีเฮามากับดวงสิบใบแรกไป หมัดจริงจังจริงโจ้กดข้ามไปหนึ่งที นี่จึ๊บใต้ดินมาก่อนเลย ปีศาจใต้ดิน โอ้ย ไปใบที่สอง เดี๋ยว ขอโดบก่อน อึกๆจากปากก่อน อือหืออืมผ่านเจี๊ยบยี่สิบใบตูมบ่มีหยังเกิดขึ้นได้มาสามเศษ ไป รอบที่สามหมัดจริงจังจริงโจ้กดข้ามไปหนึ่งทีปุ๊บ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 ตูมไอ้นี่บ้าโถสามสิบใบหินพัฒนาออก ครั้งแรก ไป อีกภารกิจเฮาก็คือหาลูกแก้วโซนิก UR ตูมเข้าไปสี่สิบใบผ่านไปนี่ยักเศษนะ ชึบสองเศษ โอ้โหหวานเจี๊ยบ หามืด ถึงขันหนามืดพุ่นนะสองเศษนะ ไปอีกหนึ่งครั้ง ได้หยังปึ๊บมามาบ่โอ้ยฟึบฟึบฟึบหาสิบใบผ่านไป โอ พี เอ็ม สองห้า เอ็น โอ วี ฟึบไปครับแจกโค้ด โอ พี เอ็ม ยี่สิบห้า เอ็น โอ วี เนาะตัวม่วงใบหนึ่ง ไปฟับนี่ไปอีกหนึ่งครั้งฟับชุบกดข้ามเจ็ดสิบใบ มาบ่มิดจัดซับไปสี่เศษโซนิกเจอแท้ซุ่มเจ้าหกหาสามเจอโซนิกค่อยแน่นอนไปเจ้าเข้าไปตูมฟิวมาไหม อะไรมา เงียบกิ๊บโอ้โหแปดสิบใบผ่านไป ถึงกับคันหนามืดรับไปแล้วแปดสิบส่งไปแปดสิบใบแล้ว เปลี่ยนสายดีวะวะน่าจะใช้สูตรเปลี่ยนสายเนาะเพื่อลูกแก้วออกแต่หากบ่ได้เปลี่ยนเอ้ยนะ ไป กดข้ามไปหนึ่งที่ฟึบฟึบได้ลูกแก้วได้ตอนนี้ ขาดแค่ลูกแก้วอย่างเดียว ไป มาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่าฟับเข้าไป ใบที่หนึ่งร้อยปึ๊บโอ้ใคร แกตามฉันทันเหรอโซนิกยัวของเรา มา ตัวที่สอง ปึ๊บลูกแก้ว โอ้โห ได้หินพัฒนา <laughs> มันจบแล้วนาย ตายแล้ว จากที่ซุ่มเสี่ยงเสี่ยงอีดีเสี่ยงที่จะต้องเติมเพิ่มอีก เดี๋ยววันที่สิบ เดี๋ยววันที่สิบเงินออกเจอกันเฮา เฮ็ดงานค่อยออกก่อน วันที่สิบเจอกันแท้ ไป ว่าสิไปเพื่อมันมีดวงอีก จักใบก็ได้อี เอาหุ้มอดใจหน่อยนาย อีกสี่สิบใบ ยามมามาบ่ เอาสิบใบสามสิบ ไปปึ๊บปึ๊บเงียบกริบลูกแก้วกลมๆ ลูกแก้วกลมๆหน่อยสิท่าน ไป มาบ่ลูกแก้วลูกแก้ว โอ้ย โอ้ย เงียบกริบ <laughs> มาเถอะลูกแก้วนะอย่าเล่นตัวไว้เถอะป๊าบกดข้ามไปหนึ่งที บ่ข้าม มัดอุ้ม มัดจริงจังจริงโจ้โอ้ย <laughs> หกหาสามให้เสร็จไปแล้ว ไป สิบใบสุดท้ายออกหรือเปล่า มา ปั๊บชุบกดข้ามปึ้ง ปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อย <laughs> หน้ามืด <laughs> คือขัดหน้ามืดร้อยสี่สิบใบ โอ้ย อีกสี่สิบใบผมได้หันได้เลยโซนอีกยูอาร์นะ โอ้ตาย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 ถึงขันหน้ามืดลูกแก้วลูกแก้วกับบัวมา หาแพ็กใส่ละบัดนี้ ได้ไปเบิ่งดูล่ะ มีหยังแหน่เฮาตอนนี้ ถูกเห็นพัฒนา ปีศาจยูอาร์สี่เม็ด หาหมอง มองหาตัวดำก่อน ปึ๊บเข้าไป อันนี้ก็ได้จากไสก็ฮึ อันนี้บ่แม่นกะโหลกก็บ่แม่น ลืมช็อตแล้ว <laughs> จะไปหาแพ็คมาจากไสอีกสี่สิบใบ โอ้ยหน้ามืดเป็นหนึ่งทีกะโหลกก็บ่มีแจก ตายแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวเราค่อยไปหาแพ็คใหม่กัน คลิปหน้าไปแล้วครับ